องเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงอาจารย์สบายดีบ่ค่ะ
ครับสบายดีครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ยากนำหลานน้อยคือเก่า
แม่นครับน่าน้ำร้านหน่อย
<laughs> ทั้งอาหารการกินเนาะอาจารย์เนาะแม่บ้านเป็นไงแม่บ้านอาจารย์ค่ะ
ครับใกล้ที่นี่แหละครับ แต่เพราะว่าหมอคนพักให้พักผ่อนก็เลยให้พักผ่อนครับพอไปได้มาได้ยี่ดอกครับที่ไปก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
หมอคนว่าให้พักอะพักไปก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ บ่สบายเนาะค่ะ แฟนอาจารย์ก็บ่สบาย เป็นภาระอาจารย์บัดนี้ไผโทรไป เพิ่นก็สิบางครั้งบ่ได้รับสายก็อย่าฟ้าวว่าอาจารย์เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าเทิงภารกิจเลี้ยงหลานเทิง อาหารการกินเทิงเลี้ยงงัวอีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับหลายอันหลายหลายอย่าง
<laughs> หลายอันหลายแนวคือว่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บัดนี้เราก็สิเว้าเรื่องตัวเลขเขาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ แนวทาง
ครับเอา
รัฐบาลไทย
ครับรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
งวดนี้นะครับผมไปวิ่งไปที่สี่กับหกนะครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะอาจารย์
สำหรับ
อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะบ่ทันได้เขียนหัวข้ออยู่อาจารย์มัวแต่คุย ของงวดวันที่ หนึ่งมีนาเนาะค่ะหนึ่งมี
ครับ
นาคม หกเจ็ดค่ะเอา บัดนี้เลขวิ่งเนาะค่ะอาจารย์เอาเลยเนาะ
ครับ
บ่ต้องพูด
วิ่งบนล่างสี่กับหก
วิ่งบนล่าง
เน้นที่เลขหก ครับ
วิ่งวิ่งบนล่างบอกอาจารย์
ครับ
เอาบนล่างแล้วเอา วิ่งบนล่าง สี่กับหกบอกอาจารย์
ครับ เน้นที่เลขหกครับ
สี่ สี่กับหกค่ะเน้นที่หกค่ะเอาบัดนี้ จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่ครับมีสี่ห้า
จับคู่มีสี่ห้าค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
ห้าหก
ห้าหกค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
สามตัว
สามตัวค่ะ
แปด เก้าหก
สามตัวแปดเก้าหกค่ะ
ครับสามหกแปด
สามหกแปดค่ะ
ครับนี่คือชุด ประจำของผมนะชุดเลขที่
ค่ะ
ชุดดั้งเดิมผมนะครับ
ค่ะ บานนี้
การเน้นไปที่เก้าหกครับ สองตัว
เน้น ค่ะเดี๋ยวได้ค่ะอาจารย์เอาปากกาแดงขีดก่อน สำหรับตัวเน้นจะเอาปากกาแดงขีดไว้ข้างล่างแล้วค่ะ เพราะแอดสิบ่ค้างเลขค่ะเดี๋ยวเลขมันสิบ่ออก <laughs> คันวงกลมเพิ่นว่าอย่าไปขังเลขไว้นี่เลขมันสิบ่ออกเพิ่นว่า
ครับ
สองตัวเน้นที่เก้าหกบ่ค่ะอาจารย์
ครับ สามตัวเน้นที่แปดเก้าหก
สามตัวเน้นที่แปดเก้าหกค่ะ
ครับนี่คือชุดดั้งเดิมของผมนะครับ ที่เคยส่งให้ที่ตลอดมานะครับ
ค่ะ
พิจารณาเบิ้งนะครับชุดนี้นะครับ
อาจารย์อาจารย์ได้ส่งให้แอดแล้วบ่ฮึค่ะอาจารย์ฮึสุดละ
ผมส่งก็ต้องงวดนะครับสำหรับนี่
โอ้แสดงว่าบ่ทันได้ลงเนาะค่ะรอเอา
ครับเพราะว่า
เอาโค้งสุดท้ายพร้อมกันโลด
ว่า ไปบอกแล้วผมก็คำนวณคำนวณแล้วผมก็ส่งเลยตั้งต้นงวดเลยครับแต่หันยังไม่ทันได้ออกคลิปนะครับ
ค่ะ ค่ะบ่ทันได้ออกตั้งแต่ต้นเลยค่ะอาจารย์ช้าอยู่แต่ช้าแล้วชัวร์เนาะค่ะอาจารย์เนาะเดี๋ยว
ครับกับผมก็ ผมก็ไปตามเดิมแหละครับที่ผมส่งไปนะครับว่าได้แก้ไขยังนะครับแต่ต้นงวดนี่แหละผมก็อยู่คือเก่าตัวอะไรก็เคียงตัวนั้นคือเก่านะครับ
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะอาจารย์สองตัวมีเน้นเก้าหกตัวเดียวบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
เนาะงวดนี้ฟันรูดฟันที่หกนะคะลองสี่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือตั้งแต่ต่องวดนะคะต้นงวดของอาจารย์ที่ให้มาเนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้สายด่วนค่ะอาจารย์
ครับก็พอดีครับสายด่วนมาตรงกันพอดีครับวันนี้
สายด่วนตรงกัน
สายด่วนนะครับก็มันก็พูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
กับหลายคนนะอาจารย์ตามอาจารย์คือเก่าแหละผมผมมาคุยกันนะครับ
ค่ะ
จะมาลงโตกันนะครับสำหรับสายด่วนนะครับวิ่งหกเม็ดเดียว
สายด่วนวิ่งหกเม็ดเดียวค่ะ
ครับ
วิ่งหกเม็ดเดียว
จับคู่นะครับ
ค่ะ
จับคู่นะครับเม็ดเดียวกันครับ
ค่ะ
หกเก้าหกครับ
จับคู่หกเก้าหกค่ะ
ครับงวดนี้บอกว่าระวังเบิ้ลด้วยนะครับ
โอ้ระวังเบิ้ลบ่ค่ะงวดนี้
ครับถ้าเบิ้ลก็หกหกกับเก้าเก้าครับก็ถ้าถ้าที่เบิ้ลก็เน้นไปที่หกหกนะครับสำหรับเด็กเบิ้ล
โอ้ ค่ะคันเน้นก็คือหกหกกับเก้าเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คันตัดก็หกเก้าเก้าหกเท่านั้นเองเนาะอาจารย์เนาะ
ก็มากระตัดกับหกเก้าเก้าหกกับหกหกนะครับพันตัดจะย่อยหันนะครับ
แมน แมนหกเก้ากลับน้ำกับเก้าหกค่ะ
ครับนา
แล้วก็ หกหกเนาะค่ะ
นานารุ่นนู้น
อาจารย์หกหกกับเก้าเก้าน้ำบ่ค่ะเก้าเก้า
ครับหกหกกับเก้าเก้าแหละครับแต่ว่าหาหาที่เบิ้ลเราเน้นเน้นไปที่หกหก
ค่ะ
ก็เน้นมัน แต่ว่าถ้าถ้าว่าจังซั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
คัน
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิ เอาแต่แค่นั้นนะครับนี่ก็คืออยู่ในหันนะครับหมุนในหันก็คือหกหก ครับตัวเด่น กันเบิ้ลนะครับ
ค่ะ
และตัวตรงนั่นคือหกเก้าเก้าหกอย่างเดียวครับอยู่หัน
ค่ะ
อ่ามันที่เดินมากที่เก่านะครับตาม สูตรที่เคยเห็นมานะครับที่เคย ผ่านมากอ่ะนี่ตั้งแต่ละครับก็คือตัด ต้องโตเล่นน้ำนะครับ
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์ว่าคันแม่นเบิ้ลมักชอบหกหกมากกว่าเก้าเก้าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ขีดให้สองเส้นเลยเอา
ครับ
ตัวหกหกสองเส้นอ้อเลขมักตัวละค่ะ ชอบอยู่ค่ะอาจารย์ งวดนี้เฮงๆปังๆมันๆเด้อ
ครับวันนี้ก็
ให้ค่ะ
ข้อสงสัยนะครับก็คือเป็นหวยสัญจรนะครับ
ค่ะ
แต่สัญจรผมก็ทุกครั้งก็เคยเอาอยู่นะครับที่สัญจรได้หลายหม่องหลายบอล
ค่ะ
แต่งวดนี้มัน น่าจะเอาอยู่นะครับ
ค่ะ งวดอาจารย์ว่าเอาอยู่ น่าจะเอาอยู่ก็คือเอาอยู่ล่ะเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้ยเลขงามก็อยู่ค่ะอาจารย์มักอยู่
ครับ
สวยๆค่ะ อาจารย์เดี๋ยวจะทวนก่อนนะคะว่าเขียนถูกหรือเปล่าเนาะอาจารย์กันบ่ถูกอาจารย์แย้งให้เด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเอาอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ
ครับ
แนวทางรัฐบาลไทยแล้วค่ะของวันพรุ่งนี้คือหนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดแล้วค่ะ วิ่งบนล่างสี่กับหกอาจารย์เน้นที่หกด้วยค่ะ
ครับ ครับ
สองตัวมีสี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าหก เก้าหก ศูนย์หก เน้นที่เก้าหกตัวเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ สามตัวมีแปดเก้าหก สามหกแปดเน้นที่แปดเก้าหกแล้วค่ะ สายด่วนวิ่งหกค่ะสายด่วนวันนี้ วันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายโค้งเดียว มีโค้งเดียวว่ามีโค้งแรกแล้วค่ะ
ครับ
ก็คือโค้งสุดท้ายอาจารย์ให้มาสายด่วนวิ่งหกค่ะ
ครับ
หกเม็ดเดียวซึ่งชนกับเลขคำนวณแล้วค่ะ
ครับ
สามตัวมีหกเก้าหก สองตัวหกเก้าเก้าหก หกหกเก้าเก้าค่ะ ตัดให้เรียบร้อยแล้วอาจารย์
ครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเฮงๆปังๆมันๆสุบุสุขคนใครได้เห็นคลิปนี้เนาะค่ะ ได้เลขวิ่งสายด่วนไปพร้อมเนาะค่ะ
ครับ ครับ
คลิปเดียว <laughs> คลิปเดียวได้สองอย่างเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ แต่ว่าไอ้ชุดดั้งเดิมนี่ผมก็นี่แล้วแต่โดนนะครับก็
ค่ะ
ต้นงวดละต้องให้ตั้งต้นงวดแต่ผมมีโอกาสนะครับ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
หรือลงคลิปครับ
แม่นอยู่ค่ะว่าจังหวะบ่ได้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
คันสิโทรหาอาจารย์อาจารย์ก็ยุ่งยากยุ่งนำหลานอยู่ หลายแนวหลายอย่างก็เลยว่าเอาเอาคลิปเดียวรอเอาคลิปเดียวเลย มื้อที่จะออกนี่ล่ะ แคปเด้อ เอฟ ซี เอฟ ซี แคปค่ะเลขวิ่งสายด่วนน่าสนใจเนาะค่ะ งามงามเลขงวดนี้ค่ะ โซ่โดนบ่ได้นี่ค่ะ ผิดกฎ <laughs> ค่ะ แคปด้วยค่ะ แคปด้วยค่ะ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเลขวิ่งนะคะ สุเทียเลขวิ่ง เลขวิ่งของอาจารย์นี่บ่ค่อยพลาดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับตรง
เลขวิ่ง
แต่ปีนี้มาช่วงปีนี้นะครับก็คือพลาดงวดเดียวนะครับงวดเอ่อช่วง วันที่ออกหกสามนะครับพลาดว่าวันนั้นนะครับหลายสำนักนะครับก็เคยพากันพลาดไปนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ตอนก่อนมานะครับก็สี่สิบกว่างวดนะครับผมก็ผิดไปสองงวดนะครับหลังปีใหม่ไปนะครับ ส่งขึ้นปีใหม่มานี่ก็เพราะก็ผิดวันหนึ่งครับหรือเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะว่าปีปีใหม่นะครับ คือพลาดไปแล้วงวดหนึ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาสำหรับสายเลขเลขวิ่งสายด่วนนะครับผม วิ่งไปที่ห้านะครับงวดก่อนนะครับ ผมก็จับคู่ให้เป็นสองห้าสามนะครับแต่ว่ามาสองตัวนะครับเป็นคู่ทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่งวันนี้ผมมา มาแค่ครับ เก้ากับหก วันนี้นะครับ
คำ
พิจารณาเบิ่งนะครับมักกับ
ค่ะ
จัดนะครับมันคัดกะ เลื่อนพันนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับ
ค่ะ
การคำนวณนะครับก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ
วันนี้ผู้ใดดอกที่หูว่าเลขที่ออกตัวใดนะครับเป็นแค่คำนวณ คิดว่าคาดว่านะครับ นี่คือเป็นการคำนวณนะครับว่ามันว่าปั้นเป๊ะแน่นอนมาแน่นอนว่าแต่ตัวผมเองก็บ่ฮู้ว่าที่ออกตัวใดคือกันนะครับก็คือเอาตามสูตรตามตำรา ที่เรียนมานะครับ
ค่ะ
ส่งให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ที่ผ่านๆมาก็คือเห็นผลงานผมมาแล้วนะครับว่าเป็นแนวใดไปยังไงนะครับ วันนี้ก็พิจารณาเบิ่งแต่ตามความคิดนะครับที่ผม
ค่ะ
คิด ขีดเขียนมานะครับผม ก็มีความมั่นใจอยู่ครับสำหรับ เก้าหกเม็ดเดียวนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ
สายด่วนด้วยค่ะ สายด่วนไอเบิ้งอีกรอบนึงค่ะ นี่ อาจารย์วิ่งฟันที่สายด่วนวิ่งหกนะคะ หกเก้าหก หกเก้าเก้าหก หกหกเก้าเก้านะคะ สายด่วนแคปค่ะ แคปค่ะ เอาให้ เอฟ ซี แฟนซองมันแคปนั่นเลยค่ะ แคปเลยค่ะ แห้งๆมันๆไปน้ำกันเนาะ สายด่วนอาจารย์เคยเข้าติดกันหลายงวดนี่ค่ะ ที่ผ่านมา
ครับติดกันมาอยู่ประมาณสิบเอ็ดงวด
ค่ะ
เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว
ครับ
เฮงๆปังๆ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งสายด่วนอาจารย์ก็อ่าตรงกับเลขคำนวณอยู่แล้วค่ะคำนวณรอบแรกแล้วค่ะ
เงื่อนครับ คำนวณรอบแรก
มี มีหกค่ะนี่ค่ะหก ไผชอบสี่เก้าเนาะค่ะ สี่เก้า สี่เก้านี่สิกลับเป็นหกอีกบ่ค่ะอาจารย์
บ่ครับบ่กลับครับคือ เก้าก็คือเก้าแหละของผมบ่ว่าคันกลับก็คือผิดไปเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
เก้าคือเลขเก้าบ่คือเลขเลขหกก็คือเลขหกนะครับ
ค่ะ เอา
บ่ต้องคิดไปหลายนะครับ
แม่นค่ะ
คิดเอาไปตามที่เขียนนี่แหละครับเพราะว่า มันเฮาบ่แม่นว่าเฮาฝันเฮาหยังเนาะเลขคำนวณเนาะหกก็คือหกเก้าก็คือเก้านะครับบางคนก็ว่าหกคือเก้าเก้าคือหก
ค่ะ
มันบ่แม่นมันคือเป็นคนละอย่างนะครับมันก็ มันเป็นเลขคนละอย่างอยู่นะครับผมผมบ่ถือตัวนั้นนะครับ
ค่ะ
เก้าเป็นหก สามเป็นแปดนี่บ่บ่ครับก็คือตามนี้เลยครับ
ค่ะ ก็
ครับมันเป็นหกก็คือว่ามันผิดรถ
แม่นค่ะ
เอาบ่เก้าว่าเป็นหกนะครับ แต่ความมาตรฐานก็คืออยู่หันนะครับความนี่
ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะมีโชคมีลาภมีหมานสำหรับลาวพัฒนาของอาจารย์เข้าที่หนึ่งแปดโอ้ย แตกตุ้มตามเลยเนาะค่ะเมื่อวานนี้ลาวพัฒนาอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
แตกตุ้มแตกตั้มค่ะ
กันละ
อาจารย์
ลาวพัฒนาจะรุดมางวดหนึ่งนะครับก็มาเข้าต่ออีกสองงวดนะครับแต่ตอนนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
ผลงานก็หกเจ็ดงวดนะครับก็มาผิดงวดหนึ่งนะครับว่าว่าเขามาผิดแล้วว่าเขานะครับ แล้วก็ มาเดินต่อนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
สำหรับลาวพัฒนาก็
ค่ะ
วิ่งก็ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเลขจับคู่ก็
ค่ะ
ถือว่าผ่านได้คือกันนะครับเพราะว่าอีกผมว่าตาม เอฟ ซี นะครับเพิ่น เพิ่น ให้ความคิดเห็นผมมานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
อืม ค่ะอาจารย์
หลายๆคนนะครับที่ติดตามผมผมก็ บอกว่าบ่ขาดทุนนะครับสำหรับลาวช่วงนี้นะครับวัน
แม่นค่ะอาจารย์
ที่ผ่านมานะครับ
เข้าอยู่ดีอยู่ค่ะอาจารย์ อาจารย์อวยพรอันสำหรับรัฐบาลไทยให้
ครับ
เอฟ ซี นะคะอาจารย์ เพราะว่าเราจะไปลาวต่อค่ะ
ครับก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับมื้ออื่นนะครับ หรือว่าเอ่อนี่พรุ่งนี้เอ่อมื้อนี้นะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับให้ได้ยิ้มในหัวน้ำกันนะครับ ตัวหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้ทำมีสักวันนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับลาวพัฒนานะครับ
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มเมืองยศมากๆเด้อค่ะอาจารย์ แล้วก็ขอกราบขอบคุณอ่า
ครับ
อ่า เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะเฮงๆปังๆมันๆแอดก็จะขอลา อ่าสำหรับคลิปอ่ารัฐบาลไทยไปพร้อมกับอาจารย์หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆมันๆสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ